สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพและเลขนำโชคค่ะ มีไพ่4กองนะคะกองที่1ไพ่ยิปซีพยากรณ์ทั่วๆไปกองที่2ไพ่ออราเคิลใช้เป็นไพ่แนะนำกองที่3ไพ่ยิปซีเป็นเลขนำโชคแล้วก็กองสุดท้ายเป็นไพ่สามก๊กนะคะเป็นไพ่ที่ใช้สำหรับแนะนำค่ะ อาจารย์จะเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ ดูการงานก่อนนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ แฮงแมนอยู่ในภาวะที่เครียดมากเลยนะคะไพ่ใบนี้อึดอัดอยากย้ายอยากเปลี่ยนนะคะไม่มีความสุขกับที่ทำงานค่ะ คืออยู่ไปก็เหมือนกับว่าไม่เกิดประโยชน์อยู่ไปก็ไร้คุณค่านะคะหรือไม่ก็งานที่ได้รับมากเกินไป คือมากจนเราไม่สามารถจะรับได้ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาต่อมาค่ะเป็น Knight of Pentacles เงินก็ไม่ได้ตามที่ต้องการด้วยนะคะงานกับเงินไม่ไปด้วยกันนะคะงานหนักแต่เงินนิดเดียวนะคะหรือถ้ามองแง่หนึ่งว่า อัศวินเหรียญนี่อาจจะมั่นคงงานมั่นคงก็จริงแต่เงินมันไม่ไปตามนะคะก็คือมันเหมือนกับว่างานน่ะอยู่ได้อยู่แค่ไหนก็อยู่ได้แต่เงินมันไม่ขยับค่ะ ใบต่อมาเป็นเด็กถือดาบค่ะเด็กถือดาบก็คืออาจจะเกิดอารมณ์ร้อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองถูกกดขี่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมแบบนี้ ใบสุดท้ายค่ะเป็นราชินีถ้วยราชินีถ้วยเหมือนไพ่จะบอกว่าถ้าเราใจเย็นๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่แน่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดีขึ้นได้นะคะก็ลอง ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่างเช่นการไปทำงานนะคะ การเลิกงาน การเอาใจใส่ต่องาน ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ลองให้ความสำคัญกับงานของตัวเองมากกว่านี้ ดูแลลูกน้อง ดูแลบริวารให้ดี อาจารย์จะลองจับไพ่อีก3ใบเป็นไพ่สรุปนะคะ หรือว่าคำปัญหาอุปสรรคคำแนะนำต่างๆค่ะ ใบแรก5เหรียญค่ะ5เหรียญนี้ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายช่วงนี้อย่าขยับเขยื้อนอย่าทำอะไรเลยนะคะ หรือแม้แต่พวกงานออฟฟิศงานโรงงานต่างๆ ถ้าอยากย้ายก็อย่าเพิ่งย้ายอยากออกก็อย่าเพิ่งออกนะคะ เพราะว่าโอกาสออกแล้วจะหางานใหม่ยาก ใบต่อมาค่ะ6ดาบ6ดาบก็คือกว่าจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นานค่ะ อาจจะเป็นปี2ปีนั่นแหละ สุดท้ายค่ะ5ไม้เท้าก็คือการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งในตัวตนของเราก็เป็นไปได้นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ งานหนักค่ะ เบื่อหน่ายอยากออกอยากย้าย งานเงินไม่ไปด้วยกัน ในหน่วยงานก็มีการทะเลาะกัน ในหน่วยงานก็ไม่เข้าใจกัน แม้แต่เป็นธุรกิจส่วนตัวเงินก็หมุนไม่ทันนะคะ เงินก็แย่ในช่วงนี้ แต่ว่าอีกใบเนี่ย6ดาบ6ดาบก็คงจะต้องใช้เวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์สู้ๆไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงงานที่ทำมันก็ยังมั่นคงอยู่นะคะ ยังมั่นคง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเกิดเรื่องต่างๆขึ้นมา แต่ว่าก็ยังถือว่าดีกว่าไม่มีงานนะคะ คือคำว่ามีงานแล้วงานไม่เป็นไปตามเป้าของเรา เงินไม่ได้ตอบสนองก็ยังดีกว่าที่เราจะตกงานค่ะ ต่อไปดูทางด้านการเงินนะคะ ใบแรกนะคะขึ้น The Hermit ค่ะ พระฤาษี The World นะคะ ความสุขสมบูรณ์ 4ไม้เท้า แล้วก็3ไม้เท้าค่ะ การเงินชาววันจันทร์นะคะ The Hermit ก็ให้ประหยัดพอเพียงนะคะ พระฤาษีก็คือความพอเพียง The World ก็คือความสุขของโลกมนุษย์เรานะคะ ให้พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ พอใจกับสิ่งที่เรามี ใบต่อไปเป็นสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าก็คือการเงินที่เราใช้จ่ายอาจจะไปกับการดูแลครอบครัว แต่เป็นการดูแลครอบครัวอย่างมีความสุข สุดท้ายสามไม้เท้า สามไม้เท้าการเงินก็ยังถือว่ายังไงก็ตามก็ยังมีเงินใช้จ่ายอยู่ พอใช้ พอที่จะหมุนไปได้ พอที่จะอยู่ไปได้นะคะ ต่อไปความรักสำหรับคนโสดค่ะ 1เหรียญนะคะ Eight of Pentacles สี่ดาบ แล้วก็พระสังฆราช 2ดาบค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ1เหรียญ แต่ท่านก็นิ่งๆเฉยๆ อาจจะยังไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจ ใบต่อมาเป็นพระสังฆราช พระสังฆราชนี้อาจจะเป็นดวงของคนที่จะแต่งงานช้าหน่อยนะคะ อาจจะเป็น ผู้ที่ให้ความสนใจทางด้านหน้าที่การงานวิชาความรู้บางท่านอาจจะอยากเรียนต่อถึงขั้นด็อกเตอร์นะคะปริญญาโทปริญญาเอกก็เลยไม่ค่อยสนใจกับเรื่องความรักใบสุดท้าย2ดาบ2ดาบก็ถ้ามีใครเข้ามาก็ยังลังเลใจอยู่นะคะยังไม่มั่นใจยังไม่อยากที่จะไปจากจุดนี้จากจุดที่บอกว่าพอใจกับชีวิตโสดค่ะ ต่อไปนะคะดูท่านที่มีสถานภาพไม่ชัดเจนนะคะความรักนะคะ ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune เด็กถือถ้วยแล้วก็ราชาดาบสุดท้ายราชินีพระจันทร์นะคะท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี้มันเป็นเหมือนกับว่าชะตาชีวิตชะตาลิขิตบุพเพสันนิวาสทำให้มาเจอกันนะคะส่วนเด็กถือถ้วยบางครั้งอาจจะเหมือนความรักที่เริ่มต้นแบบเด็กๆหาความแน่นอนไม่ได้แต่ว่านะคะเด็กถือถ้วยนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราหรือว่าตัวเจ้าชะตาเองนั้นจะเป็นที่รักของคนที่เขามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเราตอนนี้นะคะคือถ้ามีปัญหาอะไรทะเลาะกันเขาก็มองเห็นเราเป็นเด็กมองเห็นเราเป็นคนที่น่ารักนะคะพร้อมที่ให้อภัยใบต่อมาเป็นราชาดาบราชาดาบคืออย่าใช้อารมณ์กันนะคะอย่าตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์ใบสุดท้ายราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์อาจจะเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น แม้ว่าบุพเพนะคะบุพเพสันนิวาสทำให้เจอกัน บุญและกรรมทำให้เจอกันแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อาจารย์จะจับไพ่เพิ่มนะคะว่าแล้วจะเป็นอย่างไร ขึ้น The Chariot แล้วก็ อัศวินถ้วยหนึ่งดาบค่ะ ต่อไปนะคะถ้าขึ้น Chariot ก็คืออาจจะมีการเดินจากกันนะคะเพราะว่าอัศวินตามด้วยอัศวินถ้วยก็คือความรักมันมีอุปสรรคมากเริ่มต้นก็ยากลำบากอาจจะเดินจากกันไปก่อนนะคะเดินจากกันไปเพราะว่ามันมีปัญหาอุปสรรคที่จะในการเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรถ้าจะอยู่แบบปิดปิดบังบังแบบนี้ก็ไม่มีความสุขนะคะสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนความรักช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะต่อไปท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ใบแรกนะคะ6ไม้เท้าต่อมาค่ะเป็น4ถ้วย7เหรียญแล้วก็ อัศวินดาบค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ6ไม้เท้า6ไม้เท้านี่เหมือนกับว่าจะ ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานไปแล้วนะคะมีความสุขไปแล้วแต่อยู่ดีๆก็4ถ้วยผิดหวังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไม่เป็นไปตามที่วางแผนกันไว้นะคะรอแล้วรออีก7เหรียญแล้วก็เกิดการทะเลาะกันค่ะรู้สึกว่าจะมีปัญหาเข้ามาขอจับเพิ่มค่ะ จะเพิ่มนะคะเป็น The Empress แล้วก็เป็น Devil ราชาเหรียญค่ะ เมื่ออาจารย์จะเพิ่มนะคะไพ่ที่ได้เพิ่มเข้ามาเป็นไพ่ดีนะคะว่าความรักนะคะจะเจอปัญหาอุปสรรคเหมือนกับว่ามันไม่สมหวังทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นความรักที่ไม่ได้ดังใจนะคะแต่ว่าในที่สุดท่านจะสามารถคืนดีกันได้นะคะมีความสุขสมบูรณ์มี จักรพรรดินีแล้วก็ราชาเหรียญอยู่แล้วก็ตรงกลางนี้เป็นเดวิลเป็นความรักความผูกพันที่ไม่สามารถจะทิ้งกันไปได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสุขภาพนะคะสุขภาพขึ้นราชินีดาบค่ะราชินีดาบถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะราชินีดาบโชคลาภล่ะคะมีไหมโชคลาภขึ้น2เหรียญนะคะโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าเสี่ยงเยอะค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูเลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ เลขนำโชคสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง จากไพ่ยิปซีนะคะเลขนำโชคจากไพ่ยิปซี ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ เลข1กับเลข0นะคะใบที่2ค่ะ Justice เลข1กับเลข2แล้วสุดท้าย Death นะคะเลข1กับเลข3ค่ะเลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะมีเลข1เลข0เลข1เลข2แล้วก็เลข1เลข3ค่ะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะไพ่สามก๊กจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะงานใบแรกนะคะล้มเหลวค่ะคำว่าล้มเหลวจากสามก๊กนะคะบอกว่าความล้มเหลวนี้อาจจะเกิดจากภายในและภายนอกนะคะบางครั้งเราเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถอย่างเช่นการทำธุรกิจต่างๆเรามีความรู้มีประสบการณ์ดีแต่ว่าลูกน้องลูกหลานบริวารหรือว่าคนที่อยู่ภายในทีมงานไม่เป็นอกเป็นใจทำให้ธุรกิจล้มเหลวได้หรือนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องความรักนะคะคนที่เคยรักใคร่ชอบพอกันแต่ด้วยว่าปัจจัยภายนอกนะคะเขาอาจจะเห็นว่าคนอื่นดีกว่ามีความมั่นคงมากกว่านี้ทิ้งเราไปก็จะเกิดความล้มเหลวได้ค่ะ ใบต่อไปนะคะตื่นรู้ตื่นรู้นี้จากไพ่สามก๊กนะคะบอกว่านะคะท่านจะรู้สิ่งต่างๆด้วยประสบการณ์ด้วย การคิดพิจารณาของตัวท่านเองแล้วท่านจะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะใบสุดท้ายอิสรภาพนะคะอิสรภาพนะคะหมายถึงว่าอิสรภาพที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยผูกมัดเคยพันธนาการตัวท่านไว้ตอนนี้ท่านจะหลุดพ้นจากตรงนั้นท่านจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะใบแรกค่ะ Balance นะคะ Balance ก็คือความสมดุลในชีวิตนะคะพยายามหาความสมดุลให้ตัวเองอะไรที่มันแข็งเกินไปก็ผ่อนลงอะไรที่มันอ่อนเกินไปก็เพิ่มความเข้มแข็งให้ตัวเองนะคะพยายามเดินสายกลางหาสิ่งที่เหมาะสมให้กับตัวเองค่ะ ใบต่อไป wisdom นะคะสติปัญญาความเป็นเลิศนะคะก็คือนำสติปัญญาหรือนำความรู้นำประสบการณ์ต่างๆที่ท่านมีมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรียนนะคะความรักทุกอย่างนะคะให้ใช้สติใช้ปัญญาแล้วจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ ใบสุดท้าย growth นะคะก็คือความเจริญเติบโตเหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆเติบโตก็คือต้องอาศัยการบ่มเพาะต้องอาศัยการเอาใจใส่นะคะชีวิตของท่านเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะคะการเรียนก็จะต้องมีความขยันขันแข็งปลูกประสบการณ์นะคะหาประสบการณ์ให้ตัวเองมี การศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาการทำงานเหมือนกันนะคะนอกจากเราจะมีประสบการณ์แล้วเราก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆหาตลาดหาสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะให้คนอื่นสนใจเพื่อที่จะก้าวทันต่อเหตุการณ์ให้ได้นะคะการเงินก็ให้ประหยัดด้วยนะคะการเจริญเติบโตไม่ใช่ว่าจะเติบโตแบบพรวดพลาดนะคะถ้า growth ก็คือค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องประหยัดรู้จักวางแผนในการจับจ่ายใช้สอยในการใช้เงินนะคะการงานการเงินความรักนะคะทุกอย่างก็ให้ค่อยเป็นค่อยไปและท่านมีโอกาสที่เจริญเติบโตงอกงามเหมือนกับไพ่ที่บอกว่า growth นะคะแต่ต้องอาศัยสติปัญญาอาศัยความสมดุลของชีวิตนะคะแล้วก็ให้รู้สิ่งต่างๆอย่างถ่องแท้นะคะอย่าดูอะไรแค่ผิวเผินให้ดูทุกอย่างด้วยความถ่องแท้ด้วยพินิจพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบและท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ